ขบวนพิเศษสินค้านะครับที่ 986 สุไหงโกลกกรุงเทพ GEA 4560 นะครับออกจากบางซื่อ สวยงามนะครับ เรามาดู2ตู้สุดท้ายนะเป็นตู้บพห. 2 สีครบเลยนะ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงนะพ่วงบพห.มา2สีเลยนะ ลายเสือแล้วก็ ลายอะไรนะรถไฟอินเดียนะครับผม <laughs> ผมเรียกอย่างนั้นนะเรียกเล่นๆเพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะครับผม มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับผมเจอ2สีพอดีนะ <laughs>